สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ ชมทาง ช่องอาเลรวมมิตรวันนี้ผมจะมา ฟิชชิ่งเรื่องปลา ในคลอง ธรรมชาติ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ว่าได้ไม่ได้หมายนี้ เดี๋ยวรอ ให้ผม พาทีมงานครับ ทีมงานนั่งอยู่นี่นะครับ ทีมงาน วันนี้มาเซียนมา สามสามเซียนครับ เซียนตุ๊กเซียนเนเซียนไม้ครับวันนี้ในช่องอาเลรวมมิตร เริ่มมีทีมงานมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวรอติดตาม หมายนี้จะหมานไม่หมานเดี๋ยวท่านผู้ชม รอติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เซียนเขาเอาปลาขึ้นให้ชมนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ
อืม
ได้แล้วนะครับ
บอกด้วยดิเซียนเราปลาขึ้นมาให้ดู
นั่ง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 
แบบไม่ต้องเสิร์ฟเลยนะครับ
เออ เออ
ชั่วโมงเดียวครับสองสามตัวครับ แต่ผมทำร่วงไปแล้วอันนึงนะครับ
เรียกลูกไปตัวหนึ่ง
แบบ ไม่ต้องเสิร์ฟ
ไม่ต้องสืบ
รู้อยู่แล้วว่ามันหมานะครับ นี่ครับ ปลาดุกกับ
เดี๋ยวรอติดตาม
ปลาดุกกับปลา
ใส่สวยๆ
ปลาดุก กับปลาสวาย
ปลาสวายนะครับ
ใส่สวยๆบอกเขาด้วย
ใส่สวยๆครับ เต็มปากเต็มคำเลยครับ เข้าไปอยู่ในลูกกระเดือกเลยครับกว่าจะถอดออกมาได้ ลำบากคลิปหาย
เพราะ วันนี้โรคโควิด เราระบาดไปไกลไม่ได้เลยต้องตกแถวบ้านนะครับ แถวที่อยู่นะครับ ดีมาหมายนี้ก็อาจจะ เงียบๆสักหน่อย ไม่ได้แต่ก็ผมก็พยายามจะทำลงให้ท่านผู้ชม ได้ดูได้ติดตาม เพราะว่า มันเงียบครับช่วงนี้ออก ไปไกลไม่ได้ ยังไงรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ไปดูทีมงานก่อนครับ ทีมงานเขา จะเอาปลาขึ้น แต่ ฝากด้วยนะครับ